ลายมือข้างซ้ายหรือข้างขวาแม่นกว่ากัน ติดตามรับชมได้ในคลิปครูทิพย์895 ธรรมชาติ ขวามือปฏิบัติการ แล้วยังไงล่ะ แต่ครูทิพย์แยกแบบนี้ ซ้ายเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ ความรักพ่อแม่ ญาติพี่น้อง สุขภาพ อุบัติเหตุ มรดก ขายที่ดินที่อยู่อาศัย โชคลาภธุรกิจของครอบครัวมือขวา เรื่องที่ต้องติดต่อกับบุคคลภายนอก การศึกษา การทำงาน เจ้านาย ลูกน้อง เพื่อนร่วมงาน ลูกค้า หุ้นส่วน การเลื่อนขั้น ปรับตำแหน่ง โยกย้าย คดีความทั้งสองมือค่ะ แต่ละเรื่องแยกเรื่องกันเท่านั้นเอง ความแม่นก็ขึ้นอยู่กับว่าการทายอายุจรค่ะ ลองให้หมอดู หรือนักพยากรณ์ลองทายอายุจรดูว่าย้อนไปดูเรื่องที่ผ่านมาถูกต้องไหมค่ะรับประกันค่ะ ลายมือคือแผนที่ชีวิตอย่างหนึ่งใช้สำหรับวางแผนนะคะ อย่าลืมส่งต่อเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ครูทิพย์895ค่ะ